วย มีอีกไหม โอ้ สวยงามแตก แตก แตกแล้ว เอ้ย มีมันต้องเล่นบ้าๆอย่างนี้เหรอ แล้ว free game เหนียวมาก free game ไม่ลง เหนียวจัดเลยอะ อุ้ย ไหลยังลึก ไหลยังลึก คูณห้าแช่เลยสวัสดีครับทุกคน วันนี้น้ามากับเกม Mermaid นะครับ สมบัตินางเงือกนะ มาดูกันครับเกมนี้ตัวแพงสุดจะเป็นนี่เลยครับ ไข่มุกนะ เป็นไข่มุก ลองมาก็เป็นนะครับ เป็นหีบเป็นไหเนี่ย ลองลองกันมานะครับ เกมนี้เก็บ scatter สามตัวครับ มาดูกันทุน สี่พัน บาทครับ ขอเป้าหมายของเรานะครับกำไรหนึ่งเท่าตัว มาดูกันจะรอดหรือร่วง มา นึกว่าจะลงเลยนะ ตกใจหมดนะ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เกมที่ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ ส่วนใหญ่เข้ามาแล้วมันจะแบบตับ เจอเลยอ่ะ เคยกันไหมอ่ะ เกมใหม่ๆที่แบบไม่เคยเข้ามาเลยอ่ะ หมุนแรกๆก็คือเข้าเลยอ่ะ อ่ะ วายมันจะล็อกเรื่อยๆนะ ไข่มุกที่มีตัว อ่า มีตัวเลขตรงกลางครับ มันจะล็อกเรื่อยๆนะเนี่ย มันจะใช้ได้เรื่อยๆเลย เหมือนเกมไก่ชนน่ะ ถ้ามันอยู่กับวายก็จะใช้จนหมดเลย นี่อ่ะ มาดูกันเป้าหมายของเราคือ free game ครับ free game เก็บคูณนะใน combo นะ โอ้ยไข่มุกลงสวยมากเมื่อกี้นี้ แต่ไม่ติดเลย สามอันเนี่ย จะเจอหรือเปล่านะ อืม หีบขาด ขาดไปอันหนึ่งหีบ จึ๊ก จึ๊ก เป็นเกมเทอร์โบที่ไม่ค่อยโบเหมือนกันนะเกมนี้นะ ใครดูปิดเทอร์โบนะ มันจะยืดเยื้อมาก เดี๋ยวลองเล่นสลับปิดสลับเปิดไปก็ได้แหละ มันยืดเยื้อมากเลยเห็นไหม แต่เป็นเกมที่ค่อนข้างหงุดหงิดอะ จังหวะที่มันแบบจังหวะมันดูดอะ คือแบบหมุนว่าวหมุนว่าวอะ มันเหมือนแบบนานมาก ห้าทีนี่คือแบบนานมากอะ มันไม่บึ้บบับเหมือนสาวถ้ำอะ โอ้ยวายลึกมาก ไม่ได้ใช้ หีบเป็นกองเลยข้างหลัง โอ้โห หีบ หีบมากมายหลายหีบ จะมาหรือเปล่า อึ๊บ อืม เหมือนจะยังไม่มาง่ายๆนะนึกว่าเกมแบบไม่ค่อยเข้ามานี่จะมาง่ายนะเดี๋ยวขอไล่ทิ้งหน่อย สักห้าสิบหมุนมามันไม่น่าจะมาเลยหรอก แต่ถ้ามันมามันก็เสียดายเนาะ เล่นเบ็ดสิบมาแล้วมาถอยทำไม แต่นะว่ายังไม่มา เคาะไปเรื่อยๆก่อน ถ้ามาก็ช่างมันเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวขยับเบ็ดขึ้นไปเลย อุ้ย เอาเลยเหรอ โอ้ได้กระเบนด้วยมับ มาไหมเนี่ย จะมาจริงเหรอ เอ้ยมาว่ะ มาเฉยมาดูกันมา แปดหมุนครับคูณสะสมนะสองสี่หกสิบ คูณมันจะบวกขึ้นไปเห็นป่ะ มันจะเหมือนอารมณ์เหมือนเกมมาจองอ่ะ มันจะเหมือนมาจองอ่ะแต่มาจองจะไม่มีวายล็อกอย่างนี้ให้ไง ล็อกแล้วไงก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี สภาพไปล็อกหลังสุดเลยบ้าบอ โอ้ไปล็อกอะไรตรงนั้น ยืนสองสามก็ดีอยู่แล้ว โอ้โหดูมันทำตัวแพงมานะก็ไปอยู่ในลาย ไหลไหมอ่ะ อ่ะคูณสี่ ขึ้นคูณหกได้ใช้ไหม ไม่ได้ใช้ ไม่ได้เรื่องได้ราวเลย เข้าไปสิบแล้วก็คงได้ประมาณสามสิบบาท สภาพ อะไรขยับเบ็ดเลย เล่นเบ็ดเดิมยังไงก็ไม่มา มายากมาก ขยับไปก่อน ค่อยๆเลื่อนไป กะพรุนกรุบกรุบมาเลยมา จึง โอ้ไข่มุกไม่ค่อยลงเลยเนาะ อยากเจอแบบไข่มุกเต็มกระดานเนี่ยมาแล้วเนี่ยช่องสามไข่มุกช่องสามนะมับลงมา ไม่ได้ว่ะ นี่ได้เลขคูณห้าไหมเนี่ย คูณห้าได้เค ไม่น่าเพิ่งจะเข้าไม่น่าเข้าง่ายๆนะให้ตื่นเต้นไปงั้นแหละนะ ฮึบ วายอีกวายอีก เออสวย จะมีอะไรแพงๆไหมเนี่ย ได้หีบ อืมไม่ได้เรื่องได้ราวเลยขนาดขนาดติดคอมโบด้วยนะได้เก้าบาทเองอะเบ็ดสิบอะ ตัวถูกๆทั้งนั้นเลยที่ร่วงลงมา โอ้ยยืดเยื้อมากเลยน้องเงือก แล้วน้องจะหันไปมองอะไร yes แล้วน้องก็หันซ้ายหันขวาคืออะไร อืม ช่องรายจ่ายช่องมันน้อยอ่ะช่องแรก ช่องแรกมีอันเดียว ช่องแรกไม่โดนก็คือไม่โดนเลยอ่ะ นอกจากวายไปแช่ช่องแรกคาไว้อ่ะก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่ง อย่างเงี้ยโดนทุกตัวแน่นอนอะไรลงมา อะไรลงมาคือโดนหมดนะแต่มันไม่เชื่อมท้ายก็เท่านั้นแหละ ไม่เชื่อมท้ายก็ไม่ได้อะไรอ่ะ มาขึ้นเบ็ดไปเรื่อยครับ เดี๋ยวก็มา สไตล์ พี จี นะเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับ นวดกันจนนิ่มหมดแล้วนะ ไม่น่ามาสองช่อง เกรงเกรงน้องเกรง ลุ้นมากนะลุ้นจนเกรงเลยนะ น้องเงือกหาหน้าน้องมาก หาหน้าน้องมาก ขยับไปเฮ้ยขยับเหมือนเดิมครับเล่น step เดิมๆนั่นแหละ เราเปลี่ยนมาหลาย step แล้วไม่มาไม่ได้อะไร ปรับมากี่ที ปรับปรุงกี่ทีมันก็อย่างเงี้ยมันก็ต้องเล่นอย่างเงี้ย ถ้าค่อยๆขยับ มันไม่ได้มีจังหวะแบบเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้บ่อยๆนะไม่ค่อยมีนะ เนี่ยสาหร่ายไม่ลงนะสาหร่ายยาวอยู่ข้างหลังเนี่ย เนี่ยไหลไหลตั้งสามทีคูณห้าได้ยี่สิบสามบาทเป็นยี่สิบ ให้น้อยมาก โอ้แล้วดูดยับเลย โอ้โห น้องมันเอาอ่ะ โอ้โห แล้วปิดปิดโบดูบ้างปิดโบเคาะเคาะเองดูบ้าง ปิดโบหมุนเองดูนะ โบเบบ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  ได้เรื่องไหมสูตรปิดโบน่ะ อ่ะคูณห้าได้ใช้ไหมอ่ะ อ่าได้ใช้ว่ะ โอเค ได้ใช้อีกทีไหมกระพุนไหมไม่ให้อ่ะ นี่ไห เมื่อกี้ไหตั้งตั้งสามตัวรวมวายได้เป็นสี่นะจ่ายสิบสองบาทเองเอาไปสามสิบอ่ะ ไหนี่ตัวจ่ายอันดับสามเลยนะ ค่อนข้างแพงอยู่นะ เกมนี้ถ้าไม่ไหลคูณห้าก็ไม่น่าจะได้อะไรอ่ะ บืด เอ้า ไม่ติด อืม ค่อนข้างยากเลยเธอ น้องเงือก น้องเงือกอยู่น้ำเค็มใช่ไหมน้องเงือกอะ เกลือเข้าเส้นเลือดไปแล้วนะเงือกนะ โอ้โห คือฮะอะไรหรอ มองข้างหน้านี่ โอ้ยากว่ะ สองพันกว่า คัมมอนอะไรหรอ โอ้ยสุดกระดานมันคงมาหรอก คงได้จ่ายหรอก คงได้ใช้หรอกนะ โอ้ยวายเหลี่ยมจัง ต้องวัดใจอย่างเดียวนะ จังหวะนี้นะ เกมเกลือมากเลย ใครอยากดูเกมอะไรนะครับ พิมพ์ขอไว้ไว้ได้นะครับ ใต้คลิปนะ ถ้าเล่นแล้วแตกจะเอาลงให้ดูนะครับ ถ้าไม่แตกก็ไม่ได้ดูนะครับ อย่างเช่นคลิปนี้หรือเปล่า โอ้โห เกมไม่ค่อยได้เล่นมันต้องจ่ายบ้างสิ อุ้ยลงรูดๆเลยอ่ะ อ่า ได้ใช้ งับ คูณสามไม่น่าได้ใช้ โอ้โห ยากยากยาก บางทีมันก็น่าโมโหนะแบบอยากเคาะๆให้มันจบๆไปอ่ะ เคยไหม อยากให้มันจบๆไปอ่ะ ขึ้นแบบบ้าๆบอๆอย่างเงี้ย อ่ะ มาไหมล่ะ มาดิ บ้าใส่ก็มาดิ อ่ะ เอาไม่มาโถเอ้ย มาดิมา ลงมา ลงมามา เบ็ดยี่สิบสามสิบไม่ชอบใช่ไหม ไม่ให้ว่ะ นึกว่าจะได้แล้วลงมาที่หล่อเลยนะ โอ้โห แข่งโป๊กเลย โอ้ย ดูมันดิเบ็ดร้อยจ่ายห้าสิบบาท ติดบานเลยเมื่อกี้นี้ รายจ่ายถูกมากอะ ต้องรอเข้าฟรีเกมอย่างเดียวเลยเกมเนี้ย โอ้โห อ่ะ ล็อกวายว่ะ โอ้ยเมื่อกี้วายล็อกได้ big win ไม่ได้ big win ต้องสองพัน โถ่เอ้ย อ่ะ ไหล คูณห้าได้ใช้เปล่า โอเควายลงมาได้ใช้คูณห้าแช่แช่ สวย มีอีกไหม โอ้ สวยงามแตก แตก แตกแล้ว เอ้ย นี่มันต้องเล่นมาบ้าอย่างนี้เหรอ แล้ว free game เหนียวมาก free game ไม่ลง เหนียวจัดเลยอะ อุ้ย ไหลยังลึก ไหลยังลึก คูณห้าแช่เลย สวยงาม สวยงาม ไม่เคยเห็นจังหวะแบบนี้กับเกมนี้ ยาวเลย ถ้าเล่นอย่างเงี้ย ยาว โดนดูดยาวแน่เลย โอเค ได้เรื่องครับ ได้เรื่อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ วันไหนเล่นแตกจะเอามาลงให้ดูอีกเด้อ ใครอยากดูอะไรขอไว้ได้นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่เคยเห็นจังหวะแบบนี้เหมือนกัน ไปเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย